สวัสดีครับ วันนี้ผมอ้ำทีมงานเข้แดงนะครับ เข้ามาหาเกษตรกรผู้ปลูกพริกที่บ้านเชียงแลนะครับสวัสดีครับ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อบัญชามุกเพชร
ครับผม
เกษตรกร
อ่า
ผู้ปลูกพริก
ครับผม อ่าพี่เป็นไงบ้างครับ ใช้ชุดลาสต็อปของเข้แดง
อ๋อ ก็ดี
ครับผม
พ่นแล้วหนวดแมวหนวดอะไรมันไม่ได้ เป็นมันหายหมด
ครับพริกพันธุ์อะไรครับพริกพันธุ์นี้ครับพี่
พันแปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองปัญหาหลักเขาคืออะไรฮะหนวดแมวหรือเปล่าฮะ
หนวดแมว
ครับ โอเค พี่
สี่ห้าวันพ่นหนึ่งครั้ง
ครับ พี่พ่นไปกี่รอบครับเนี่ย
พ่นสามรอบ
พ่นสามรอบนะฮะ
เออพ่นสามรอบแล้ว
ครับ เดี๋ยวผม
ปัญหาหนวดแมวหนวดอะไรมันหายไป
ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ฮะ แห้งไปเลยนะครับ ไม่ไม่ลามต่อนะครับนี่
เออ
พังทุกราย
แต่ก่อนตอนยังไม่เจอ อ่าลาสต็อปนี่ปัญหาหนวดแมวเป็นไงบ้างพี่
แกเอายาตัวนั้นแล้วมาพ่นแล้วมัน มันดีขึ้นมา มันโป่งยอดผลใหม่ๆหมดเลย
ครับ
ทีนี้มันโป่งยอดใหม่แล้ว
ครับผม
ไม่ลาม
อ่า ถ้าถามระดับความพอใจพี่รู้สึกใช้ยาตัวนี้ลาสต็อปแล้วพี่พอใจจากสิบคะแนนพี่ให้กี่คะแนนครับ
ให้เก้าคะแนน
ให้เก้าคะแนน
เออ
โอเคครับเก้าคะแนนก็ถือว่าสูงนะครับเนาะ
เออ เออ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่บัญชามากครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เขาก้มเอ็นแอลมาเราจะนั่งหัน
ที
ฉีดไปกี่รอบนะแม่ เห็นแค่ว่าสาม สามรอบ ผลเกินคาดเลยเหรอครับ ผลเกินคาดนี่หมายถึงผลดีหรือผลไม่ดี <laughs>
จะอยู่เลยนึกว่ามันไม่หาย
อืม ครับผม ถอดยอดใหม่หมดเลยนะฮะ ตอนแรกแม่นึกว่าไม่หายเนาะ
แม่ถึงว่ามันถึงมาได้ละพี่นี่จะมาได้เก็บละไอ้ไหน
อ๋อ
พังละไอ้ไหนพอพอแถวนั้นอยู่ตรงตั้งหลังมันต้องดำมันนี่หลังนี่
ครับ แต่ตอนนี้ก็แก้ปัญหาลาหนวดแมวได้ละ ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ตอนนี้ก็หัวพังละไอ้ไหนเนอะส่วนพริกที่หัวพังมันมาได้ละไอ้ไหนพอพอ
ที่แรกก็แก้บ่ได้
ลงเสียทันที
<laughs> โอเคครับผม ไงก็ฝากชุดลาสต็อปไว้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ